ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ 102 เควดแม้ว่าเหล่าจีอามชี่จะไม่มีความสามารถในการประจบสอพลอเลย แต่เหล่าแวมไพร์ก็ประทับใจในความสิ้นหวังของพวกเขา ยามได้มอบภารกิจง่ายๆให้พวกเขา มนุษย์ที่แข็งแรงจำนวนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงจะดีกว่า แต่พวกนี้เป็นแหล่งเลือดสดขนาดใหญ่ แวมไพร์ที่เหนื่อยล้าของเราสูญเสียพลังชีวิตไปมากแล้วติง ดับกระหายให้แวมไพร์ตับของเหล่ายามเริ่มส่งเสียงครวญครางจากการทำงานหนักปกป้องเมือง และสะสมความเหนื่อยล้าไว้มากมาย เสียงครวญครางนั้นหมายถึงความต้องการเลือดเพิ่มเติม เลือดมนุษย์ที่สดใหม่ และมีสุขภาพดี ความยาก E ขีดจำกัดเควดใช้ได้จนกว่าพลังชีวิตของแวมไพร์จะถูกเติมเต็ม ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ทุกคนตอบรับโดยไม่มีการปฏิเสธแม้แต่คนเดียว เหล่ายามจมเขี้ยวลงบนท้ายทอยของเหล่าจีอามชี่ จัว ถูกแวมไพร์กัด พลังลดลง พลังชีวิตลดลงอย่างต่อเนื่อง ท้ายทอยรอนเผาเหล่าจีอามชี่ เรียงแถวกันอย่างเป็นระบบเพื่อบริจาคเลือดเพื่อเข้าเมือง และไม่มีใครผูกใจเจ็บกับแวมไพร์เลย เอยอสระอาสระอาสระอา แค่เลือดเองค่ะ จะทำเป็นร้อยครั้งเพื่อสาวๆโดยไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อยเพล และเซฟี่ได้รับการตรัสรู้ข้าจะใจดีกับเมลอนให้มากขึ้นข้าไม่อยากเป็นแบบนั้นเลย ผู้ชายที่ต้องการผู้หญิงอย่างโปร่งใสขนาดนี้เซฟี่เพลย์บอยตัวฉกาจได้พบกับการตรัสรู้ครั้งสำคัญสำหรับเขาที่สามารถหาผู้หญิงได้ง่ายเหมือนการตกปลา เขาก็ตระหนักว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ในที่สุดก็จะนำไปสู่ความว่างเปล่า และข้าก็เดินทางกับสาวๆที่ดีงามจริงๆเซฟี่เหลือบมองไปรอบๆสมาชิกปาร์ตี้ของเขา ไอรีน นั่นเป็นคนดีโดยธรรมชาติ เธอไม่เคยแม้แต่จะใช้คำหยาบคายกับใครเลย แม้บางครั้งจะเจ้าอารมณ์ไปบ้าง แต่รามายูน่าผู้ร่าเริงก็รู้วิธีที่จะสนุก เซอร์ค่าที่ยังเด็กและไร้เดียงสานั้นน่ารัก ในขณะที่เวรีย่างผู้มีเสน่ห์นั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง การเต้นรำของเธอเป็นครั้งแรกที่แสดงถึงเสน่ห์ของเธอ และบางครั้งเมื่อเธออยู่ในอารมณ์ดี เธอก็จะนั่งบนหินและเริ่มร้องเพลง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การผจญภัยสนุกสนานยิ่งขึ้น เธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอย่างน่าทึ่ง แต่เซฟี่นอกเรื่องไปหน่อย เพราะเวรีย่างไม่ได้สนใจใครนอกจากวีแต่เขาไม่รู้ตัวเลยแม้ว่าเวรีย่างจะไม่ได้แสดงออกอย่างเปิดเผย แต่ใครๆก็เดาได้ง่ายๆอาหารที่วีทำนั้นอร่อยสำหรับเธอเสมอ แม้ว่าเขาจะเสิร์ฟซุปง่ายๆพร้อมขนมปัง เธอก็จะไม่บ่นเลย ทุกครั้ง เธอไม่เคยพลาดที่จะกล่าวขอบคุณ และไม่เคยทิ้งอาหารของเธอไว้ครึ่งครึ่งกลางกลางแม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังแอบมองเขาอยู่บ่อยครั้ง การกระทำนี้บ่งบอกถึงผู้หญิงที่ตกหลุมรักอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าวีจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเงิน และใบหน้าที่กังวลของเขาก็สะท้อนความจริงนั้น แต่บรรยากาศที่ทั้งสองสร้างขึ้นสามารถดึงดูดความสนใจของใครก็ตามที่มองดูได้ เมลอนเป็นแฟนสาวของเพลและยูริน เป็นน้องสาวของวียูริน มีเสน่ห์มาก เซฟี่แอบมองเธอพยายามจับภาพรอยยิ้มของเธอ แต่เขาก็ส่ายหัวไม่ ไม่ใช่เธออย่างแน่นอนอย่าพยายามเข้าใกล้เธอเด็ดขาด เว้นแต่คุณต้องการลดโอกาสในการมีชีวิตรอดอย่างรุนแรง ครอบครัวที่เป็นศัตรูกันของโรมิโอกับจูเลียตยังไม่แย่ขนาดนั้นบางทีแม้แต่จีอามชี่ก็ยังกลัวปัญหาที่พวกเขาจะเผชิญหากชอบเธอ ในระหว่างนี้การบริจาคของเหล่าจีอามชี่ให้กับแวมไพร์เกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว เนื่องจากมีจีอามชี่จำนวนมากที่โซเซไปมา ในขณะที่พลังชีวิตและพลังของพวกเขาถูกใช้ไปเหล่ายามก็เต็มไปด้วยพละกำลังแม้แต่ใบหน้าที่ซีดตามธรรมชาติของพวกเขาก็ยังแดงก่ำและเขี้ยวของพวกเขาก็เรียงรายไปด้วยเลือดสีแดงเข้มตามธรรมชาติของพวกเขาแวมไพร์จะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากดื่มเลือดอย่างไรก็ตามเหล่ายามก็ยังไม่กระตือรือร้นนักเมื่อโอ๊กซีชวีก้าวขึ้นมาไม่อยากลิ้มรสเลือดออกเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเมืองคำพูดเหล่านั้นทำร้ายความรู้สึกของซีชวีจากนั้นจียามชีสองก็ก้าวเข้ามาข้าขอเสนอเลือดของข้าแทนซีชวีได้หรือไม่ยามสนใจและพยักหน้าเลือดมนุษย์อีกแล้วดีข้าจะเอาให้เต็มที่จียามชีสองเสนอเลือดของเขาให้แวมไพร์เป็นครั้งที่สองซีชวีพูดขึ้นชวิตจียามชีสองนิมตากงซีชวีมีน้ำตาคลอหลังจากจียามชีสองเสร็จซีชวีก็กลายเป็นเสาหลักที่คอยพยุงเขาไว้เพราะเขาเหนื่อยล้าอย่างหนักออกอ้วนช่วยมนุษย์ที่แข็งแรงหลังจากนั้นสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนก็ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ซิรันเป็นคนแรกที่ค้นพบหมู่บ้านซิรันรางวัลบวก180ชื่อเสียงสำหรับการค้นพบหมู่บ้านในพื้นที่ที่ยังไม่ถูกสำรวจรางวัลเคโวจากหมู่บ้านนี้จะได้รับ2เท่าเป็นเวลา1สัปดาห์ประโยชน์ของการเป็นผู้ค้นพบคนแรกใบหน้าของวีดแย้มกว้างด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ2เท่ารางวัลจากเคโวเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่เปิดเผยนอกจากการเป็นผู้ค้นพบคนแรกที่นี่แล้วพวกเขายังจะเป็นผู้ค้นพบคนแรกในอาณาจักรแห่งแวมไพร์ทาเทียมนั่นหมายความว่าไอเทมและค่าประสบการณ์จากการล่าสัตว์ที่นั่นก็จะได้รับ2เท่าด้วยเพลและไอรีนก็ดีใจเช่นกันได้รับชื่อเสียงมันเป็นเรื่องที่ดีวิทเร่งฝีเท้าเข้าสู่หมู่บ้านไปกันเถอะแต่คนอื่นๆลังเลท้ายที่สุดพวกเขาเป็นคนแรกที่เข้าสู่หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยแวมไพร์นี่คือดินแดนใหม่โดยสิ้นเชิงไม่ใช่ทวีปเวอร์ไซล์พวกเขาประทับใจและตื่นเต้นจนตัวแข็งอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมลอนตั้งแต่วินาทีที่เธอเห็นหมู่บ้านแวมไพร์บ้านเรือนที่สร้างขึ้นอย่างสวยงามในรูปแบบของวิลล่าและแวมไพร์สวมเสื้อคลุมเดินไปมาตามท้องถนนช่างน่าหลงไหลการผจญภัยก็มีสวนที่แปลกใหม่ด้วยนะเธอไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนจากนั้นมาเพินก็ตะโกนขึ้นมาใช่ไปกันยูรินก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเช่นกันจิตรกรอย่างเธอเดินทางเพื่อเยี่ยมชั่วโมงเมืองและชั่วโมงทิวทัศน์เพื่อวาดภาพเพื่อเพิ่มความชำนาญในทักษะของเธอดังนั้นหมู่บ้านซิรันที่เพิ่งค้นพบจึงมอบโอกาสให้เธอวาดภาพได้มากมายวีดและมาเพินเข้าเมืองด้วยกันและตรงไปยังร้านค้าพวกเขาจำเป็นต้องขายสินค้าที่นำเข้ามาจากโมราธารวมถึงการตรวจสอบอุปกรณ์ใหม่ๆและการขอแผนที่เมืองมาเพินได้ราคาจากเจ้าของร้านต่างๆเกี่ยวกับไอเทมที่ได้มาและส่งเสียงกรีดร้องด้วยความดีใจพวกเขาขายทับทิมไพลินและเครื่องประดับในราคาที่แพงมากขนสัตว์และพรมก็ด้วยใช่วิทดีใจมากกว่าปกติแอบแฝงความชั่วร้ายคุณโชคดีมากเลยมาเพินนิมหวังว่าคุณจะได้รับผลกำไรมหาศาลด้วยเพลและเซอร์ค่ากล่าวแสดงความยินดีแม้ว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาเพินก็รู้สึกเหมือนจะได้รับผลตอบแทนมหาศาลแต่เขาก็มองวีดอย่างตั้งใจทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณวีดนิมที่พาข้ามาที่นี่ย้อนกลับไปในทวีป มาเพิ่นก็ขายของได้ดีเช่นกัน แต่เขาก็ไม่มีกำไรมากนัก และสินค้าของเขาก็ไม่รับประกันว่าจะขายได้ แต่ที่นี่ดินแดนที่ยังไม่ถูกสำรวจพร้อมกับเมืองที่เต็มไปด้วยแวมไพร์การเป็นคนแรกที่ขายสินค้าในหมู่บ้านนี้หมายความว่าเขาจะได้รับการปฏิบัติพิเศษ คือได้รับเพิ่ม 20-30% นอกเหนือจากราคาขาย ไม่มีพ่อค้าคนไหนจะมีโอกาสแบบนั้นมากนัก แต่ใบหน้าของวีดไม่แสดงความอิจฉาเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขามอบโอกาสนี้ให้มาเพิ่นอันที่จริง รอยยิ้มที่เขาสร้างขึ้นนั้นเลียนแบบรอยยิ้มของทารกที่กำลังมีความสุข เพลพยักหน้าข้ารู้แล้ว วีดนิมเป็นคนดีเซอร์ข้าที่รู้สึกละอายใจอยากจะไปซ่อนตัวที่ไหนสักแห่งข้าคงเข้าใจ วีดนิมผิดไปข้าควรเปิดใจให้กว้างเหมือนทะเลที่โอบรับทุกสิ่ง แทนที่จะตัดสินอะไรจากแค่ชั่วขณะเดียวดังนั้น วีดยังคงยิ้มและเปล่งประกายโดยไม่มีรอยย่นแม้แต่น้อย บอกมาเพิ่นว่ามาเพิ่นนิมไปขายของกันเถอะคุณคิดอย่างนั้นหรือใช่ คุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะมูลค่าที่นี่สูงกว่าราคาเดิมมาเพิ่นเข้าไปที่จุดแลกเปลี่ยน และเริ่มเจรจาต่อรอง เจ้าของร้านแน่นอนว่าเป็นแวมไพร์ข้าเอาเครื่องประดับสวยๆมาด้วย โอ้ ท่านพ่อค้าข้าแค่อยากจะขายมันมาเพิ่นหยิบขนสัตว์10 มวนพรม5 กอง พร้อมอัญมณี3 ชิ้นออกมาท่านจะให้ราคาเท่าไหร่ 250,000 จี ไม่สิ ไม่ใช่ ของแบบนี้ราคา 270,000 จีอเอ็กซ์อาร์อาร์อาร์อาขอโทษด้วยครับ ราคานั้นต่ำกว่าที่คาดไว้บ้าจริง อย่าเพิ่มไป คิดอีกที ข้าสามารถจ่ายได้ถึง 303,000 จี เลยทีเดียวการต่อรองขั้นที่1สำเร็จ หากคุณตัดสินใจขายสินค้า ทักษะพ่อค้าทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นบวก 2.3% แต่ละทักษะ มาเพิ่นกลืนน้ำลาย ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าเหล่านี้รวมทั้งหมดเพียง 110,000 จี ข้อเสนอที่เขาเพิ่งได้รับนั้นเป็นเหมือนรางวัลใหญ่ทำให้เขานี้องคำมากิโลกรัมว่า2เท่าที่เขาจ่ายไป แต่ความโลภของมาเพิ่นก็ตัดสินใจแทนเขา แม้ว่าราคานั้นจะดูดี แต่สำหรับข้าข้าอยากจะไปที่อื่นมากกว่าแวมไพหน้ายาว มาเพิ่นซึ่งเป็นนักหลอกลวงเช่นกัน ก็ส่งสัญญาณว่าจะจากไป แวมไพร์ที่ขัดแย้งกันเสนอว่านี่คือการแสดงออกถึงความเมตตาของข้า 368,000 จี ข้าแน่ใจว่าเจ้าจะแสดงความเมตตาแบบเดียวกันเมื่อเจ้าไปซื้อสินค้า ข้าไม่สนใจว่าเจ้าซื้อพวกมันมาเท่าไหร่จากที่ไหน แต่ข้าไม่สามารถให้ราคาที่สูงกว่านี้ได้แล้วการต่อรองขั้นที่2สำเร็จ หากคุณตัดสินใจขายสินค้า ทักษะพ่อค้าทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นบวก 6.2% แต่ละทักษะ ปากของมาเพิ่นอ้าค้างอยู่พักหนึ่ง เขายังไม่เชื่อว่าเขาถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้คุณไม่อยากขายในราคานี้หรือโอ้ ขอโทษครับ ผมจะขายมาเพิ่นส่งมอบสินค้าที่เขานำมา ติง ได้รับผลกำไรมหาศาลจากการค้าขาย บวก 630 ชื่อเสียง ทักษะการบัญชีเพิ่มขึ้นเป็นระดับกลางลบเลเวล 6 โอกาสในการต่อรองราคาเพื่อประโยชน์ของคุณเพิ่มขึ้น จะสามารถใช้ประโยชน์จากผู้เล่นที่หลงเชื่อได้ 7 คน ช่วงเวลาที่พ่อค้าประสบความสำเร็จ สินค้าของเขายังเหลืออยู่ 70% หลังจากการขาย เพราะมาเพิ่นกลัวว่าราคาอาจจะลดลงหากเขาขายทั้งหมดในคราวเดียว ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะขายเพิ่มอีกเล็กน้อย และเก็บที่เหลือไว้เพื่อขายที่อาณาจักรแวมไพร์ทาเทียม แวมไพร์บางตัวพูดคุยกันจากระยะไกลมาเพิ่นมนุษย์คนนั้นเพิ่งได้โชคก้อนใหญ่เลยนะ เป็นเรื่องที่มนุษย์พวกนั้นพูดถึงกันมาเพิ่นคนไหนนะ หวังว่าเขาจะเดินผ่านหน้าข้าตรงๆเลยนะ ถ้าเขาเดินผ่านข้าจะทำอะไรเหรอข้าก็จะลากเขาเข้าตรอกแล้วจมเขี้ยวลงบนท้ายทอยเขา ถูกรางวัลใหญ่ในการค้าขาย มาเพิ่นสะสมผลกำไรมหาศาล และวีดก็แสดงความยินดีกับเขา เยี่ยมมากทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณ วีดนิมไม่เป็นไร ข้าดีใจที่เห็นเจ้าทำได้ดีวิทมีความสุขมากความสุขนั้นมาจากตำแหน่งของเขาในฐานะเจ้าเมืองโมราธาไม่นานมานี้มาเพิ่นได้ลงทะเบียนตัวเองเป็นพลเมืองของโมราธาและอำนวยความสะดวกในการค้าขายของเขาทางเหนือในฐานะพลเมืองของโมราธาส่งผลให้เขาต้องเสียภาษีของโมราธาซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่ามังกรที่น่าสะพรึงกลัวความคิดของวีพ่อค้าต้องจ่ายภาษี 3% ของรายได้และเมื่อมาเพิ่นได้กำไรประมาณ 360,000 จีเขาจะต้องจ่ายภาษีให้โมราธามากกว่า 10,000 จีเหตุผลหลักสำหรับภาษีก็มีดีเหมือนกันนะเหตุผลที่วีดีใจกว่าปกติหลังจากนั้นพวกเขาก็ตรงไปยังร้านขายอาวุธแน่นอนว่าพวกเขาวางแผนที่จะจมเขี้ยวเหมือนงูที่ร้านขายอาวุธด้วยพวกเขากล่าวเจตนาอย่างกล้าหาญต่อหน้าเจ้าของร้านที่เป็นแวมไพร์ชายเขี้ยวหนาเฮ้ยเพื่อนขอเราดูสินค้าอาวุธหน่อยได้ไหมโชคไม่ดีที่เราไม่สามารถใช้อาวุธของแวมไพร์แท้ๆได้ดังนั้นขอเราดูบางอย่างที่เราสามารถใช้ได้ไหมพวกอุปกรณ์ที่ดูดีแหวนอะไรพวกนี้หรือชุดเกราะมีค่าเราอยากจะดูแวมไพร์ไม่ใช้อาวุธเช่นดาบหรืออื่นๆดังนั้นจึงมีอุปกรณ์โลหะเหล่านี้น้อยมากแต่มีถุงมือที่ดูดเลือดเข็มขัดที่อัญเชิญสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดและเสื้อคลุมที่ทำให้เกิดอาการเพ้อและภาพหลอนเห็นผีอาวุธเหล่านี้เป็นธรรมชาติของแวมไพร์อย่างแท้จริงในบรรดาสิ่งเหล่านี้เวรีย่างพบชุดเดรถตัวหนึ่งเดี๋ยวสิดูชุดเดรถนั่นสิชุดเดรถสีแดงเพลิงที่มีลวดลายทองคำสะดุดตาเมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าบริเวณท้องขึ้นไปจนถึงหน้าอกนั้นมีน้อยมากเป็นชุดที่สวมใส่ยากหากรูปร่างไม่ดีอย่างไรก็ตามเวรีย่างเคยใส่ชุดที่ยากกว่านี้ในขณะที่เธอแสดงคอนเสิร์ตคุณคิดยังไงกับมันเธอถามวีเพื่อขอความคิดเห็นเมื่อเห็นว่าเขาได้ถึงขั้นกลางในการตัดเย็บแล้วเธอจึงต้องการความเห็นที่สองแต่แน่นอนว่านั่นไม่ใช่เหตุผลหลักมันยอดเยี่ยมมากสวยด้วยไหมใช่ผ้าที่ใช้ทำชุดเดรถนี้ไม่ได้ใช้เปลืองเลยจากวัสดุนี้เขาสามารถทำชุดเดรถได้2ชุดข้าคงทำอย่างนั้นเพื่อทำเงินให้มากขึ้นน่าเสียดายที่ข้ายังไม่ถึงระดับที่จะจัดการกับวัสดุประเภทนั้นได้วิทคิดลึกซึ้งมองชุดเดรถทำไมคนถึงไม่ใช้สมองเมื่อพูดถึงเรื่องพวกนี้โดยปกติแล้วเสื้อผ้าเหล่านี้จะขายยากเสื้อผ้าที่เปิดเผยมากขึ้นเท่าไหร่การป้องกันก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นแต่เขาไม่สามารถคาดเดาความต้องการของนักเต้นในเรื่องรูปลักษณ์และเสน่ห์ได้ชุดนั้นจะเข้ากับฉันไหมราคาก็สำคัญนะฉันจะสวยขึ้นถ้าใส่ชุดนี้ไหมวิทคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าข้าคิดว่าคุณจะสวยงามขอบคุณค่ะมาเพิ่นนิมคะช่วยซื้อชุดเดรถตัวนั้นให้ฉันหน่อยมาเพิ่นพ่อค้าใช้ทักษะของเขาในการต่อรองราคาชุดเดรถแต่ก็ยังอยู่ที่ 148,000 จีแต่เวรีย่างไม่ได้มองว่ามันแพงเลยถูกนอจุดนี้ใครๆก็อาจคิดว่านี่คือการพลังปากแต่สำหรับเธอแล้วมันไม่ใช่เลยชุดเดรถที่แพงนั้นไม่ใช่ปัญหาที่จริงแล้วสำหรับระดับและอาชีพนักเต้นของเธอมีปัจจัยสำคัญที่เธอมองข้ามไปอย่างจงใจเมื่อเธอจ่ายเงิน 140,000 จีสำหรับชุดเดรถวิทไม่ได้พูดถึงหรือแม้แต่ตรวจสอบ status ของชุดเดรถเลยและฉันก็คว้ามันมาเพราะเขาบอกว่าฉันจะสวยในชุดนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ตัดสินใจซื้อชุดเดรถก่อนที่จะถามเกี่ยวกับมันโชคดีที่ชุดเดรถสีแดงเพลิงช่วยเสริมทักษะการเต้นของเธอโดยเพิ่มความว่องไวและความสง่างามเวรีย่างในชุดเดรถสามารถแสดงเสน่ห์ของเธอได้มากขึ้นการเปิดเผยน้อยลงกว่าเมื่อก่อนแต่เธอก็ไม่ได้ดูหยาบคายเลยแม้แต่น้อยรูปร่างที่ออกกำลังกายมาอย่างดีของเธอก็ไม่ได้ลดทอนเสน่ห์ที่ได้รับการปลูกฝังของเธอเลยเมื่อเทียบกับชุดเดรถสีสันสดใส เวรีย่างดูน่ารักกว่ามากใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและดวงตาที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดจะดึงดูดสายตาของทุกคนได้จริงๆเป็นนางฟ้าแห่งเวทีอย่างแท้จริงแฟนๆของเธอเรียกเธอแบบนั้นเหรอสวยมากเลยค่ะพี่คำเรียกพี่สาวที่ไม่ใช่สายเลือดวัสเจรีเซอร์ค่าแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรกสำหรับวัยของเธอเธอชื่นชมผู้หญิงที่สวยงามการพูดคุยดำเนินไปพักหนึ่งและพวกเขาทั้งหมดก็จากไปหลังจากที่ตรวจสอบอาวุธเสร็จต่อไปพวกเขาไปเยี่ยมร้านค้าทั่วไปที่ขายของจำเป็นสำหรับการเดินทางแม้ว่าของที่พวกเขาเห็นจะดูเหมือนไร้ประโยชน์วีดไม่มีเจตนาที่จะซื้ออะไรเลยในขณะนั้นในฐานะเจ้าเมืองโมราธาเขาลงทุนเงินทั้งหมดของเขาในการพัฒนาเพื่อการแสวงหาผลประโยชน์เพิ่มเติมใช้เงินเพื่อทำเงินให้มากขึ้นวีดไม่ได้ใช้เงินอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังเลยแต่เขาก็มาที่นี่เพื่อค้นหาบางอย่างขณะที่กำลังคิดเจ้าของร้านแวมไพร์ที่เข้ามาใกล้ก็เผยเขี้ยวของเขาและวีดก็หมุนตัวอย่างรวดเร็วคูเออสระอาสระอาเจ้าของร้านอ้าปากขณะที่เขาพุ่งเข้าหาวีดซึ่งตอบสนองได้รวดเร็วเหมือนสายลมและหันหลังกลับทำให้แวมไพร์ต้องหุบปากเจ้าของร้านเลียริมฝีปากราวกับว่าเขาต้องการบางสิ่งที่น่าดึงดูดคือเสียดายที่คุณสังเกตเห็นไม่ได้ลิ้มรสเลือดมนุษย์มานานแล้วแล้วคุณต้องการอะไรเหตุผลที่เขามาที่ร้านเมื่อเขาไม่ต้องการซื้ออะไรวีดเข้ามาเพื่อหาข้อมูลผมเป็นช่างแกะสลักที่กำลังมองหาอะไรบางอย่างเพื่อแกะสลักช่างแกะสลักคุณลองไปทาเดียมหรือยังที่นี่เป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆเทียบไม่ได้เลยมีข่าวลือว่าทาเดียมมีบางอย่างที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างแกะสลักได้แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันก็ตามเมืองนี้กับทาเทียมมีความสัมพันธ์กันอย่างไรที่นี่เป็นแค่เมืองเล็กๆเป็นสถานที่เงียบสงบที่แวมไพร์หลีกหนีความวุ่นวายของเมืองทาเทียมอยู่ห่างไปทางตะวันออก 2-3 วันถ้าคุณอยากไปแต่ผมไม่แนะนำมีข่าวลือว่ามันอันตรายมากขึ้นตามคำบอกเล่าของเจ้าของร้านแวมไพร์ซิรันเป็นเหมือนเมืองที่ผู้เริ่มต้นข้าไม่คิดว่าทาเทียมจะเป็นที่ที่ดีสำหรับคนอ่อนแอหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มรวบรวมและยืนยันข้อมูลที่ได้จากแวมไพร์ซิรันคุณถามว่าเมืองนี้ได้ชื่อมาจากไหนมันคือชื่อของดวงจันทร์3ดวงของเราพาลันโครันและซิรันราชินีแวมไพร์ชนชั้นสูงแห่งรัตติกาลที่อยู่ในทาเทียมก็มีชื่อเดียวกันเธอสวยมากด้วยถ้าเธอขอผมยินดีที่จะควักหัวใจมนุษย์ของผมและมอบให้เธอเลยถ้าผมเป็นมนุษย์เคล็ดลับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวมนุษย์หลีกเลี่ยงตรอกซอยในตอนกลางคืนเป็นที่ที่มนุษย์จำนวนมากถูกดูดเลือดดังนั้นอย่ารับการเชื้อเชิญจากพวกเขาคุณอยากรู้เกี่ยวกับทาเทียมจริงๆเหรอเดิมทีมันเป็นที่ที่คนตายถูกฝังเป็นสุสานว่างั้นเถอะแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากการหลับไหลและเริ่มออกตามหาเลือดและตอนนี้มันได้กลายเป็นเมืองสำหรับชนชั้นสูงแห่งรัตติกาลเข้าร่วมกับสิ่งมีชีวิตทำไมชนชั้นสูงถึงทำสิ่งที่ลดทอนความสำคัญของพวกเขาดินแดนของแวมไพร์แตกต่างจากของมนุษย์อย่างแรกคือศพจะถูกส่งขึ้นไปบนพื้นดินแล้วสมบัติของพวกเขาพวกเราแวมไพร์ก็แค่เก็บมันไว้กับพวกเขาเพราะเราไม่ต้องการสมบัติของมนุษย์ถึงแม้ว่าของโบราณและเครื่องประดับบางครั้งอาจจะหายไปบ้างชะแวมไพร์เด็กๆสมัยนี้ผมเคยให้พวกเขาตกลงกันว่าจะไม่ตามหาค้างคาวแวมไพร์ทองคำผมไม่เคยทำแบบนั้นตอนเด็กๆบางทีพวกเขาก็กลับมาไม่ถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเลยด้วยซ้ำผมหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาความภาคภูมิใจของเมืองเราเรามีแวมไพร์สาวสวยเซ็กซี่เคเฮมไปที่อื่นเถอะปล่อยผมอยู่คนเดียวเถอะแวมไพร์ผู้ใหญ่บนถนนมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างรุ่นสู่รุ่นแวมไพร์รุ่นเยาว์นั้นเป็นเหมือนขยะวีดเห็นและพูดคุยกับพวกเขาบางคนคุณเป็นมนุษย์เหรอคุณอยากลองอะไรที่ทำให้เลือดสูบฉีดไหมโอเค เยี่ยมเลย คุณเคยเห็นทิวทัศน์จากตรอกซอยไหม นั่นคือที่ที่ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าคุณอยากไป ผมพาไปได้นะ แวมไพร์หญิงพวกนั้นพูดเยอะมากจนน่าเหลือเชื่อ ตระกูล จาคูเมนดูเหมือนจะหายไป ไม่ว่าจะจริง หรือไม่ก็ไม่สำคัญสำหรับฉันหรอกข่าวลือในซิรัน คือราชินีแวมไพร์ชื่อเดียวกันนั้นสวยที่สุด แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอ สงสัยว่าเธออยู่ไหนเหล่า จีอามชี่ แยกตัวออกจากกลุ่มมานานแล้ว เนื่องจากสิ่งที่อยู่ในใจพวกเขามีเพียงแวมไพร์หญิงที่ขายแอปเปิลซึ่งตอนนี้กำลังกินแอปเปิลที่พวกเขาซื้อมา บางครั้งพวกเขาก็ชูหมัดขึ้นไปในอากาศ หรือยกนิ้วโป้งพร้อมกับตะโกนเสียงดังอาณาจักรแวมไพร์ฮูเร่จงเจริญแวมไพร์ทุกตนเคเฮกดีแล้วที่เรามาที่นี่ ขอบคุณ วีดเหล่า จีอามชี่กำลังสร้างเรื่อง จีอามชี่2จีอามชี่3จีอามชี่4กำลังสนุกสนานอย่างแท้จริง ในขณะที่จีอามชี่และจีอามชี่5กำลังกินแอปเปิลอย่างอร็ดอร่อยซิรันถือเป็นสวรรค์สำหรับชายโสดเหล่านี้ พวกเขาจะเกรงกล้ามเนื้อ หรือยิ้มทุกครั้งที่พวกเขาติดต่อกับแวมไพร์หญิง บ้านอาทูศูนย์ทิศขอบคุณสำหรับการอุดหนุนไม่เป็นไร คุณมีอีกไหมขอบคุณ แวมไพร์หญิงเกาะแขนทั้งสองข้างของเขาเป็นรางวัลเฮอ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 เหมือนนักเรียนชายที่ถูกแตะตัว คุ้มค่าทุกสตางค์จีอามชี่3สังเกตเห็นอาจารย์ของเขา อาจารย์ ใช้เงินที่เราเก็บไว้ได้เลย ลูกศิษย์กินต่อไป ซื้ออีกเงินของจีอามชี่ลดลงอย่างฮวบฮาบเขารู้ดีว่าทั้งหมดกำลังจะไปหาหญิงงามในท้องถิ่น แต่เขาก็ยังไม่สนใจ เขาสามารถล่าสัตว์เพื่อหาเงินเพิ่มได้ ไม่มีความลังเลเลยเพราะการใช้ชีวิตอย่างยากจนสักวันสองวันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขา และด้วยเหตุผลบางอย่าง พฤติกรรมของพวกเขากลับทำให้แวมไพร์หญิงชื่นชอบพวกเขามากขึ้น จนหนึ่งในพวกเธอมาดึงแขนของจีอามชี่3นิ้วช่วยพวกเราด้วยครับ มีอะไรให้ผมช่วยอยากให้ผมซื้อแอปเปิลเพิ่มไหมครับ มีบางคนพยายามจับแล้วฆ่าพวกเรา ช่วยกำจัดพวกเขาด้วยคำพูดที่น่าเป็นห่วงจากแวมไพร์หญิงที่ร้องไห้ ภาพนั้นฝังแน่นในใจของจีอามชี่3นิ้วไม่นะ ไอ้พวกเลว พวกมันอยู่ที่ไหนกัน พาข้าไปหาไอ้พวกนั้นเดี๋ยวนี้เราจะนำทางคุณค่ะ มากับเราเถอะขณะที่วีดและปาร์ตี้ของเขากำลังรวบรวมข้อมูล และค้นหาเควอที่ดีที่จะได้รับจีอามชี่3ก็รีบร้อนเข้ามาวีดครับข้าคิดว่าเราเจอเควอแล้วบอกมาว่าเมื่อไหร่ และอย่างไรเรากำลังซื้อแอปเปิลจากสาวๆแล้วพวกเธอก็บอกข้าพวกเธอเป็นแวมไพร์แม้ว่าจะถูกจัดว่าเป็นสัตว์ประหลาดมากกว่ามนุษย์ แต่ในสายตาของจีอามชี่พวกเธอเป็นแค่ผู้หญิงแล้วค่าตอบแทนกับระดับความยากละข้าไม่รู้ มันเกี่ยวกับจาคูเมนที่ไหนสักแห่งข้าคิดว่าเจ้าอาจจะรู้พาข้าไปที่นั่นวีดพร้อมกับปาร์ตี้ของเขารีบร้อนไปยังแวมไพร์หญิง และเห็นจีอามชี่กำลังล้อมรอบพวกเธออยู่วีดเร็วเข้า ผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะนำทางเรา เราต้องไปช่วยเพื่อนของเธอให้เร็วที่สุดจีอามชี่2พูดอย่างเร่งด่วน และพร้อมที่จะทำอย่างไรก็ตามวีดฉลาด เขาหันไปหาแวมไพร์หญิงคนนั้นบอกเราสิว่าคุณอยากให้เราตามไปที่ไหนฉันจะแสดงให้คุณเห็นโดยตรงแวมไพร์ตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาวีดไม่เชื่อเธอ หรือเผ่าพันธุ์แวมไพร์คิดว่าพวกเขาใช้คำโกหกนี้มามากแล้ว แวมไพร์ที่เต็มไปด้วยความโลภและความอิจฉาชอบสร้างวิกฤตจากการโกหกของพวกเขา สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดในโลกคือแวมไพร์วีดกล่าวว่าถ้าเป็นเรื่องจริงที่เพื่อนของคุณตกอยู่ในอันตราย คุณจะสาบานตนด้วยคำสาบานเลือดเพื่อยืนยัน หรือไม่คำสาบานเลือดเลือดคือแหล่งกำเนิดชีวิตของแวมไพร์และพวกเขาไม่สามารถโกหกได้เมื่อพวกเขาได้สาบานตนด้วยเลือดวีดพบความจริงนี้เมื่อเขาจัดการกับตระกูลแวมไพร์จินเฮียวถ้าเธอกำลังโกหกเธอจะเพิกเฉยและแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องตรงกันข้ามกับที่เขาคาดไว้แวมไพร์หญิงพยักหน้าค่ะฉันมิโนรุแวมไพร์ภายใต้เลือดศักดิ์สิทธิ์ของฉันฉันขอสาบานว่าฉันไม่ได้ล่อลวงมนุษย์ไปสู่กับดักไปกันเถอะวีดและปาร์ตี้ของเขาตามแวมไพร์มิโนรุในขณะที่เธอนำพวกเขาไปยังที่ราบด้านหลังหมู่บ้านเมื่อเดินทางผ่านที่ราบพวกเขาพบทุ่งกว้างที่มีเส้นทางแยกย่อยมากมายจากนั้นหลังจากผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่หมู่บ้านก็ปรากฏขึ้นน่าแปลกที่หมู่บ้านนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่รั้วสูงล้อมรอบหมู่บ้านทำหน้าที่เป็นกำแพงในขณะที่อัศวินและนักบวชยังคงเฝ้าระวังมิโนรุกล่าวด้วยความเศร้ากลุ่มคลั่งศาสนามนุษย์เหล่านี้กำลังรบกวนพวกเราแล้วพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของราเซลินใช่ไหมใช่พวกเขาเชื่อในพระเจ้าของพวกเขาอย่างโง่เขลาพวกเขายังคงลักพาตัวสมาชิกอายุน้อยของตระกูลเราทุกคืนและเผาพวกเขาทั้งเป็นบนเสาดูใกล้ๆตรงนั้นสิมิโนรุชี้ไปที่จุดใกล้ทางเข้าหลักของหมู่บ้านที่มีเสาหลักไม้สำหรับเผาตั้งอยู่แวมไพร์ถูกแขวนด้วยเชือกที่มัดไว้กับกางเขนในขณะที่ด้านล่างนั้นมีไม้น้ำมันและวัสดุอื่นๆสะสมอยู่เพื่อนของฉันราเซลินจะถูกเผาคืนนี้ได้โปรดขับไล่ผู้คลั่งศาสนาทั้งหมดที่รวมตัวกันอยู่ที่นั่นและช่วยเพื่อนของฉันด้วยติงช่วยเหลือแวมไพร์ภัยคุกคามจากลัทธิศาสนานักบวชและพาลาดินอยู่ท่ามกลางพวกเขาเราไม่สามารถดื่มเลือดของพวกเขาได้เพราะพวกเขาติดอาวุธด้วยความศรัทธาพวกเขาอวยพรดินแดนของพวกเขาเพื่อที่เราจะได้ไม่สามารถเข้าใกล้พวกเขาได้พวกเรากำลังเล่นอยู่เมื่อพวกเขาโจมตีเราและอ้างว่าเป็นไปในนามของความยุติธรรมและหน้าที่เมื่อพวกเขาจับราเซลินอย่างไรก็ตามพวกเขาจะต้องชดใช้อย่างแสนสาหัสที่ตามล่าราชินีของเราความยาก B รางวัลยาถอนพิษแวมไพร์ตุ๊กตาต้องสาปของราเซลินขีดจำกัดเควด3 เดือนนับจากวันที่ราเซลินถูกจับจนถึงวันที่เธอถูกเผาบนเสา เควดจะล้มเหลวในขณะที่เธอเสียชีวิต เควดที่ไม่ธรรมดา เควดที่ได้รับมอบหมายจากแวมไพร์วีดลังเลเล็กน้อยเมื่อคิดถึงการต่อสู้กับมนุษย์แต่เหล่าจีอามชีได้ตัดสินใจไปแล้วมีผู้หญิงชื่อราเซลินถูกมัดอยู่เหรอข้าจะช่วยสาวน้อยแบบนั้นแน่นอนไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับพวกเราผู้ชายไม่ต้องห่วงเราจะช่วยเมื่อเห็นใบหน้าของราเซลินราชินีแวมไพร์เหล่าจีอามชีก็ยอมรับเควดอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่วีดก็ยอมรับอย่างไม่เต็มใจเช่นกันราเซลินจะได้รับการช่วยเหลือคุณได้รับเควดแล้วลบศรัทธา15แต้มลบชื่อเสียง200แต้มลบโชค3แต้มบวกเสน่ห์15แต้มแนวโน้มเอ็นเอียงไปทางความชั่วร้ายเล็กน้อย